โอ้บักใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ใหญ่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  โอ้ โอ้เรียบร้อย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  โอ้หมาผ่านเป็นแน่นอนเลยครับพี่น้องครับพุ่นพุ่นพุ่น อ่ะพี่น้องครับ มาเบิ่งวิถีของชาวบ้านเพิ่นนะครับ อ่าเพิ่นกำลังหาหนูอยู่นะครับตอนนี้ เอาเสียวผ้าอ้อมไว้ให้หนูมันแล่นเข้าบ่ครับบ้านนี้ อืมเอาผ้าอ้อมไว้ให้หนูแล่นเข้าเพิ่นว่าครับพี่น้องครับ เอา เป็นหยังครับมันอยากมาหาหนูบ่เนี่ยมันจึงได้จับไว้โอ้อยากลงบ่ โอ้เป็นหนูพันนะครับพี่น้องครับ ลิ้นใหญ่เลยนะครับมันอยากลงมาหาหนูกับเจ้าของเพิ่นนะครับพี่น้อง เขาเห็นอยู่ในนี่บ่ครับคือหัวบางนี่มีหนูคือได้อ้อมไว้ โอ้เห็นขวยมันอยู่หันบ่ บานนี้สิเฮ็ดจังไดบันกับขวยมัน
ให้แล้วก็ เอาน้ำไปให้แล้วก็น้ำ
เอาน้ำกอกลงไปน้ำให้มันแล่นขึ้นมาบ่ครับบานนี้ เพราะว่าคันแล่นออกแล้วมันก็สิมาถึงตาคายเนาะบานนี้ เอามาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องไอ้บานนี้เอามาลุ้นกันครับพี่น้องครับว่าเป็นจังได สิหมานหรือบ่หมานนะครับเป็นวิธีการหากินของชาวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ทีมงานล่าหนูนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาจากอำเภอย่างชุมน้อยจังหวัด Sisaket นะครับพี่น้องครับ ทีมงานมาจากย่างชุมน้อยเอ้านี่มาเบิ่ง อ่าหมาพานเนาะครับเนาะนี่ตัวนี้เป็นพานเลยบ่ครับนี่พานล่าเลยเนาะตัวนี้ ล่าหนูเลยเออตัวนี้นี่ล่าหนูเก่งเพิ่นว่า มาล่อรุ่นกันนะครับพี่น้องครับบ้านนี้ เอา เอาละครับลงมาล่าแล้วครับบ้านนี้ หมานายพานครับลงมาแล้วครับบ้านนี้ปล่อยลงมาแล้ว
พี่พี่พี่ พี่พี่พี่
โอ้แสดงนั่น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 เด้ แม่นตัวนั้นหนูตัวนั้นนั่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 น
หน่อยครับ
เพิ่นบอกว่าหมาพานเนี่ยมันสิบ่เอาหนูหน่อยนะครับเมื่อกี้นี่เห็นแล้วตัวนึงแต่หนูมันบ่เอาแล้วมันหาตัวใหญ่ เอาละครับพี่น้องครับเริ่มต้นแล้วนะครับ เริ่มต้นที่สิล่าหนูกันแล้วครับพี่น้องครับตาคายดักพร้อมแล้ว มาในเพิ่นก็สิเอาน้ำนะครับกอกไปในหูหนูหรือว่าในขวยหนูนะครับพี่น้อง หมาพานก็ปล่อยมาแล้วครับนี่ หมาพาน โอ้หมานายพานครับเก่งครับนี่ ล่าหนูผดผดไปแล้ว
ไปไป
เอา เอาเนี่ยหมาพาน โอ้แน่นอนแน่นอนครับนั่นนั่นนั่นอยู่หม่องนี้นั่นนั่นนั่นเห็นอยู่นั่น
จับจับเอาจับดึงหางมันจับดึงหางมัน ลูกแกมัน
เออ
จับดึงหาง
พ้นละพ้นละพ้นละพ้นพ้น
นี่ขนาดห้องบนท่านไหนไฮนี่
อืม
ไฮถือมันออกหัวออกไปทำหามีหนูนั่นแล้ว
เอา
มันก็เกิดไป
แล้วครับพี่น้องครับเป็นได้แล้ว ได้แล้วนี่ ว่าสิท่านบ่ เอาเร็ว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  เอารุ่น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 ท่านบ่ ได้บ่ ท่านบ่ อืม เอาเลยเว้ย โอ้หมาพานได้แล้วบ่ เสียงดังอีดอีดอีดอยู่ข้างหันนั่น เอา เป็นจังไดบ้านนี่มาเบิ่งกันบ้านนี่ โอ้ใส่ละครับตัวใหญ่บ่ตัวนี้ โอ้บักใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ใหญ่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  โอ้หนูพุกเลยตัวนี้เนาะ ตัวนี้หนูพุกหนูพุกพี่น้อง เขาต้องเขาต้องเหมาะก่อนบ่ครับ <laughs> เออ อย่ามันกัดเนาะ โอ้ อืม โอ้หนูพุกนะครับพี่น้องครับนี่หมาพ่านเพิ่นมันเห็นมันกัดปั๊บเลยนะครับเมื่อกี้นี่เอ้า นี่แหละครับหนูพุกครับพี่น้องครับได้แล้วครับวิถีของชาวอีสานบ้านเฮา ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จนะครับ ได้หนูตัวบักใหญ่เลย โอ้แน่นอนแน่นอน นี่ได้แล้วครับพี่น้องครับได้แล้วได้แล้วหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วครับพี่น้องครับ อ่ะ ตอนนี้ก็หมานแล้วเอาขึ้นรถแล้วครับพี่น้องใส่กระสอบบ่ครับบ้านนี้ โอ้หมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง เอาเอาแล้วเอาแล้วหมาพ่านเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว โอ้ผลเพิ่นเอาน้ำให้แล้วครับพี่น้องครับ โอ้นี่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 เห็นอยู่เห็นอยู่นี่แล่นสิออกมานี่แล้ววังหันนี่ โอ้หมาพ่านกำลัง ตะคุบครับพี่น้องครับเนี่ยเพิ่นเอาน้ำให้มองนี่นะครับพี่น้องครับนี่ อ้าวได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วหนูหน่อยเพิ่นว่าตัวนี้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับตัวนี้ อืมลูกมันลูกมัน นี่แหละครับเอาน้ำ เอาน้ำมาให้หนูครับ นี่วิธีการ หาหนูของชาวอีสานบ้านเฮา ให้หนูครับพี่น้องครับให้หนู ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าให้หนูนะครับพี่น้องครับ นั่นละนั่นละนั่นละ <laughs> นี่ได้แล้วตัวนึงได้แล้วตัวนึงพุ่น
ตีมันตายตีมันตายเอา
โอ้ยสองตัวนี่เว้ยใกล้กันนั่นนั่นนั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สองตัวสองตัว โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับ อุ้ยใหญ่เลยบ่ตัวนี้ไหนล่ะ
นั่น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 ต้นอะไรไงนั่น นั่นนะ นั่น
เอาได้แล้วได้แล้ว โอ้นั่นตัวหนึ่งนั่นนั่นอยู่ใกล้ๆเจ้านั่นนั่น โอ้หลายเนาะครับเนาะ โอ้หลาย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  โอ้
ถอยถอยนี่นี่นี่
โอ้ได้หลายได้หลายพุ่นมันกำมากครับพี่น้องครับผมหนู โอ้ตอนนี้กำลังหลายเนาะหนูเนาะ กำลังทะลักออกมาจากหูแล้ว พูดพูดพูดขึ้นพูดอีกแล้วว่างันนั่น โอ้เรียบร้อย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  โอ้หมาผ่านเป็นแน่นอนเลยครับพี่น้องครับพูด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  โอ้หมาผ่านแท้ๆเลยเนาะ แน่นอนนะมันกัดมาเดียวอยู่เลย โอ้ได้หลายตัวนี่เนาะมองนี่
จัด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 นี่จัด นี่แม่มาสั่นนี่